เอาละครับก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะพบกับรายการคุณแม็กเกมเมอร์ทีวีนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft นะครับ อ่าโอเคนะครับ เดี๋ยวขอเพิ่มเสียงหน่อยโอ้ Master Volume เลยทีเดียวนะครับ โอเคก็พานี้จะมาสร้างบ้านนะครับ โอ้โห cobblestone เอ้ยอะไรอ๋อ charcoal นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะสร้างบ้านนะครับ ด้วยกระจกนะครับ และเอ่อ cobblestone และไม้นะครับ ไม้เราก็มีน้อยเราก็ต้องไป craft ก่อน โอเค oak wood อันนี้ก็โอ๊กโอเค โอเคครับ ไปที่ crafting table ไปครับ ไม้นี้เราก็ปลูกไว้ตั้งแต่หลายปีนะครับ ก็ไม่สามารถขึ้นได้ทีนะครับ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรกันโอเครู้เรื่อง มีตอนนี้มี Apple นะครับ อ๋อ ลืมปรับเป็น normal เลยนะครับ มันชอบรีค่าตลอดเลย ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ เปิดมาทีไรก็ peaceful นะครับ peaceful อย่างเดียวเลย อืมต้องแบบว่าเปิดมาปุ๊บก็ต้องมาเปลี่ยนถึงว่าทำไมไม่มี monster เกิด เดี๋ยวก็ต้องหยิบดาบก่อนนะครับ นี่เราไปหา iron มาแล้วครับ iron ingot นะครับ โอเคไปตั้งขุดกันตั้งนานนะ อันนี้ไม่เกี่ยวนี่มันอะไรไม่รู้นะครับ โอเค ตามเคยครับ ถึงเวลาไปฆ่า monster ครับ monster เดี๋ยวพอถ้าเรามีหรือว่าขุดไปเรื่อยๆแล้วไปเจอลาวานี่เราจะไป Nether กัน เดี๋ยวดูกัน มันมี skeleton นะครับ ใส่หมวกหนัง นะครับ โอเค ดูกันว่าตรงนี้มีอะไรมั่งนะครับ เดี๋ยว สำรวจตัวตาแป๊บหนึ่ง เอ่อ ตรงนั้นมีอะไร มีแกะ เอ้ย เออถูกแล้ว แกะ skeleton สองตัวฮะ โอเคเราไม่รีรอแล้ว ไม่รีรอแล้ว ไม่รีรอแล้ว รีรอ รีรอมาไปเอ้ย เห็นแล้ว เห็นแล้ว ไม่ได้ละ ลบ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  นี้หลบดิจิตอล ปึ๊บปึ๊บนี่หลบดิจิตอลอืมโอ้ยโดนแล้วหนึ่ง โดนแล้วหนึ่ง ดับต้องไหม ยิงไม่โดนหรอกอุ้ยโดนแล้วอุ้ยโดนแล้วอุ้ยกำ กำกำมากำแมววุดกำแมววุดอุ้ย ยิงดิเอ้ยเอ้ย เอ้ยกำ เฮ้ย มาไหนกันเนี่ย เฮ้ย พึ่งนะ เฮ้ย อะไรฮะโอเค อุ้ย อุ้ย เขาบุกบ้านแล้วเนี่ย โอ้ กำเหอะ อยู่ในน้ำดีกว่า อย่าอย่าอยู่ในนั้นอยู่ในนั้นอยู่ในนั้น โอ้โห ของเหล็กข้าไม่นะ ไม่ เขาจะเอาของคืนไปเลย มีกระโดดอย่างฉับไวครับอ้าว ดาบข้า ข้าอยู่ไหนซูมเอ้ย เฮ้ยเจอดาบแล้ว เจอดาบแล้ว ไม่ตายแล้ว เฮ้ยขุดขึ้นเอ้ยขึ้นแบบวนขึ้นขึ้น แบบวนจะถึงแล้ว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 อีกนิดนึง ตาย ขึ้นมาเพื่ออะไรเนี่ยเอ้ยเอ้ยจะ จะ อึ๊บ โอเค ได้ของครบเลย ใช่เลย เดี๋ยวเดี๋ยวสโลสโลโมก่อน โอ้โห อะไรเนี่ย ซอมบี้ต่างๆมากมายครับ เดี๋ยววางก่อน จริงๆก็มันไม่มีละมันไม่มีทางขึ้นละ ต้องใช้ก่อน เร็ว บวกใช้ได้เลยทีเดียว ลบสีพี่น้องไปแล้ว ไม่อยู่แล้วครับเอวิ่งเอ้ย creeper ว่าแหละ เฮ้ย ใครใครให้มาใครให้มาถามยอมถามก่อนใครให้มา ได้ brain นะครับ brain ซอมบี้ก็คือสมองของซอมบี้นั่นเอง เดี๋ยวนานๆทีก็จะอัพคลิปรอบหนึ่งนะครับ ต้องรอเลือดฮิวชิ โอเคตายละเดี๋ยวขอดูก่อนว่าตอนนี้มีอะไรมั่ง เฮ้ยซอมเอ้ยไม่ใช่แมงมุม ซอมบี้อะไรล่ะ โอ้โห เอาอีกแล้วเฮ้ยพระอาทิตย์ขึ้นแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับเรื่องอะไรไม่ตกไม่เป็นไรแล้ว ลงไงเนี่ยเฮ้ยทานนะครับ เฮ้ยลงก่อนสมูทตี้ก่อน ลงมาเลย นี่แหละสมูทตี้จริงๆโห ตัวอะไรก็ไม่รู้ ไปแล้วไม่อยู่ละ นู้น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 ของของ ของข้า ดาบอะ ดาบอยู่ไหนอะ ดาบ ดาบอยู่ไหน ทำเถอะ ดาบหายแล้วเหรอ นี่ไง เดี๋ยวเดี๋ยวไป โอ้ยโอ้ มาแล้ว ตายอีกแล้วครับท่านพี่น้อง จะตายอะไรกันนักหน้าครับพี่น้องตายไปหลายรอบแล้วนี่ เอวิ่งโอ้โห แพ้อีกรอบหนึ่งอีกรอบหนึ่งไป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  ไปบุกกันเลย นี่อยู่ อยู่เลยเดียว ไปแล้วครับไปแล้วครับเอวิ่งครับ บุกบัวครับ สี่สี่สี่ สี่นี่สี่นี่เออนั่นแหละไปเผาไว้ ไปเผาไปเผาไปเผาไปดิ นี่ไงไปเผาไปเผาเป็นอย่างนี้ไงไปเผาอะไปเผา อยู่นี่อยู่ทำไมล่ะอยู่ทำไมลูกซอมบี้เหรอไม่ใช่ ใครซอมบี้เหรอซอมบี้ก็ได้เบนดิครับไปแล้ว โอ้ครั้งนี้ไม่ตายครับแต่โดนยิงหลายหลายลูกเลย โอ้โหมันมีอะไรบ้างอะ เมื่อกี้เหมือนจะเห็น creeper ไม่ใช่ ตาบอดเองแหละ ไม่ใช่นี่ไง โอ้โหเพิ่งดูก่อนทางนี้มีตัวอะไรไหมเนี่ย โอเคไม่มีอะไรละเก็บเก็บเก็บโอ้โหเอ้าน้ำบัก พระเจ้า เก็บไว้ก่อนครับเก็บพวกนี้ไว้ก่อนเดี๋ยว ในนี้มีตรงนี้มีอะไรมีสัตว์ประหลาด นี่ดีกว่ากลับบ้านเลยเหรอครับโอ้โหแบบว่าที่บ้านเรานี่แบบ เฮ้ย เพื่อนตัวเขียว ที เอ็น ที โอ้โหโครงกระดูกน่ากลัว skeleton skeleton ห้าบาท โอเคครับเดี๋ยวเราก็ต้องไปหาของต่างๆมากมายสตรีมอะไรแล้วเติมเกมอะไรก็จับจองกันได้เกมฟิลลิ่งนะครับ ไม่ใช่ละไปละ เหลือบ้านนะครับเนี่ยเฮ้ยเอ้ย ไปรวดเร็วครับสโลโม เฮ้ยทำไม ปลาหมึกออสตอปุสสีสวยงาม โอเคเดี๋ยวเรามาดูก่อนว่าตรงนี้มีอะไรบ้างนะครับเผื่อของตกจอบปุ๊บไปเดี๋ยวก็เก็บเลย อย่ารีรอครับ พืชพืชผักเรายังไม่โตเลยไม่รู้ว่าอุ๊ย โอเค อยู่ไม่น่าเล่นเลย เล่นเยอะ โดนแล้วหนึ่ง น่ากระโดดเลยโดดบ่อย โอ้โหยังดีที่ของอยู่ ของหายที่นี่ร้องเลยอะ แล้วกระจกอะ จำ เฮ้ยโอ้โห จะมาสร้างบ้านแล้วอะไรก็ไม่รู้เนี่ย เฮ้ยทำกระจกหายได้ยังไง เพื่อนตัวเขียวคนเดียวเลย จะฆ่าอะไรกันนักหนาครับพี่น้องชาวไทย นี่นะครับ วิ่งแบบ slow เอ้ยไม่ไม่ใช่ slow limited ทางไหนใกล้น้ำหรือไม่ใกล้น้ำทางโน้นใกล้น้ำกว่าไป ปุ๊บปุ๊บกระโดดปุ๊บลงแบบ limited เย่ นี่กระจกหมี ดูก่อนตรงนี้มีกระจกว่าไม่ใช่อยู่ดี creeper บุ้งมาบรุมบรุมบุ้มแช่เลยไม่ใช่นะเอวิ่งเลยนะ อืมตรงนี้มีอะไรบ้างเนี่ย นี่กระจกไม่ใช่ ตรงนี้เปล่าในกระจกที่เราตอนนี้ตกไว้ ในน้ำอ่ะ เจอของอะไรก็ไม่รู้ เฮ้ย ในน้ำ ส่องดูก่อนในน้ำมีอะไร เผื่อเจอยืนขึ้นเลย ยืนขึ้นเลยโอ้ได้มาตั้งบล็อกหนึ่ง บล็อกดินนะ ไม่ใช่บล็อกไม่ได้บล็อกกระจก อุ้ยเยี่ยมเจอแล้ว คุณแม็กเกมเมอร์กับกระจกที่หายไปโอ้เจอแล้วหากระจกกันตั้งนาน พระเจ้า โอ้โหหากันเป็นวันเป็นปี สี่สามห้าหมื่นสามร้อยสี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยโอ้เอวิ่ง จุ๊บจุ๊บ ไปแล้วโอ้เอวิ่งโอเคครับเราก็ได้เจอกระจกที่หายไปแล้วนะครับ นี่ดูดูแบบมินิเกมวิ่งปุ๊บเอากำเถอะ โอเคนี้มันโตยังอ่ะ ยังไม่โตมั้งไม่รู้เหมือนกันไม่เคยเล่น texture pack นี้ โอ้ซอมบี้หรืออะไรตัวอะไรมา นี่ stone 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 hole โอเคครับ โตยังไงเนี่ยเราขุดดิ เออโตแล้วเนี่ย ไม่รู้ไม่เคยเล่น texture pack อะไรไม่รู้ นะครับขอโทษด้วย โอเค เมล็ดพืชเมล็ดพันธุ์ทานตะวันซันสแน็คไม่ใช่ละ เฮ้ยต้นไม้โตหลิวนะครับโอเคโอเค ต้นไม้โตเราไปเก็บของกันมาครับวันนี้มาสร้างบ้านกันเลยครับ เดี๋ยวใช่เอ้ย เฮ้ยไม่ใช่อันนี้มาทำไมเดี๋ยวช้าอยู่ใหญ่ครับไปกันเลยครับบล็อกมาอ้าว โอ้โห บล็อกไม้หาย กำเถอะ พี่น้องชาวโลกไม่เป็นไรครับ ใช้หินอย่างเดียวก็ได้ไม่เป็นไรหรอกเออโอเค ตรงไหนดีครับตรงนี้ดีกว่าใกล้ทะเล ความสวยงามของเอ่อบ้านริมน้ำเลยแล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บนี่ใส่ OptiFine เพื่อความสวยงามของบ้านนะครับ มันไม่เกี่ยว มันก็แค่ทำให้กระจกไม่มีขอบ โอเคโอเคเดี๋ยวเราก็สร้างไปตรงนี้เอ่อตรงนี้ไป สร้างแบบ modern modern เลยครับ โอเค นี่ก็กระจก กระจกเยอะๆกระจกยาวๆ ทำแล้วทำผิด เออฮะ โอเคโอ้โหเพิ่งเรียก frame rate ก่อนกำ เอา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  ใครถากาลีนามาเนี่ย เรื่องนี้ก่อน เรียกเรียก frame ก่อน โอเคเรียบร้อย โอ้กว่าจะได้พี่น้องชาวไทย โอเคครับแล้วก็ว่าโอ้ เร็วที่ขุดมาอีกกำเถอะเอาแหนงหมูกันเลยเดียวด้วยนะ โอเคที่ขุดเอา stone pickaxe ไปก่อนเดี๋ยวใช้ของดีมันเปลืองอะ เดี๋ยวเราไปขุดแร่จริงๆแล้วค่อยเอาไปใช้ โอเคอันนี้ก็ใช้ได้ละโอเค มีกระจกสักหน่อยหนึ่งกระจกสัก หกอัน เออหกอัน โอเคตรงนี้ก็เหลือแล้ว บ้านหลังแบบเริ่มเทิมเลย แต่มีคนอยู่คนเดียวทำเพื่อใคร ทำเพื่อใคร กระจกไม่พอใช้นะครับไม่เป็นไรแล้วเราตรงนี้เหลือที่ไว้ปลูกข้าวเล่นแล้วกัน กระจกวางเลือกสามอันเออไม่สวยเลย น่ารักวางเถอะ ปึ๊บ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  เลยยังเนี่ยโอ้เกือบ โอเคครับโอเคแปะแปะแปะ มุมนี้ก็วางไว้หน่อยแล้วกัน บ้านแบบสไตล์ modern ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บไม่พอครับพี่น้อง โอ้โหแบบ บ้านนี้อลังการจริงๆกระจกนี่แบบเต็มที่ครับแต่ creeper มาก็ระเบิดก็เหมือนเดิมอะครับบึ้มจะเป็นโกโก้คันดูดีใช้ได้เดิม โอเคกินแอปเปิลก่อนแล้วกัน เออเอากระจกก่อน กระจก เอาเราเอา ทราย โอเคนี่พอ ออกมาด้วยออกมาไม่งั้นเนี่ยมันเยอะเกินอีกปุ๊บ จบโอเคครับ เดี๋ยวไปสร้างบ้านต่อนะครับ ที่ตอนนี้แบบโอ้โหแบบอะไรดียังไงดุกดิก นี่เดี๋ยวเราทำนี่ก่อน บ้านเราใหญ่มากเลยนะเนี่ยกระจกเหลือตรงนี้หนึ่ง อันใช่โอเคแล้วก็วางไว้ข้างบนก่อนรอวางรอไว้ก่อน ปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บเอาปึ๊บเอากำเถอะ ปึ๊บปึ๊บโอเค ใช้ได้ละ ปึ๊บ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 นี่วางแบบ limited edition โอเคครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บโอเค หมดละเอ้ยยังมีอยู่ในนั้นอีก โอ้ gravel โหทำแล้วครับโอ้บ้านเราอาจจะสร้างได้แค่นี้นะครับ เพิ่มคาไม้ก่อนโอ้โหไม่มีไม้ใช้แล้วเนี่ยเอากระจกมา โอเคไม้มาปึ๊บปึ๊บครับ ปึ๊บ เดี๋ยวเป็นประตูบ้านป่ะ ปึ๊บปึ๊บโอ้โหกระโดด limited ยังไม่ถึงเลย แค่นี้ก็พอแล้ว โอเค ทดสอบกลไกประตูว่าใช้ได้หรือเปล่านะครับ part นี้มาทำแค่นี้เหลือ ปึ๊บเดินก็พอละมั้งวิ่งไปเถอะ เอา พูดเพื่ออะไร เดี๋ยวเลยนิดนึงเดี๋ยวก็เสร็จแล้วครับ โอเคนะโอ้โหมองแบบชมวิว ออสตปุสว่ายน้ำเต้นรำนะครับโอ้โหสวยงามสวยงามโอเคโอเครู้เรื่อง เดี๋ยวเราก็มาปรับเปลี่ยนตรงนี้พื้นเดี๋ยวมาปรับเปลี่ยนทีหลัง วัตถุดิบนี่ก็หินเหมือนเดิมครับไม่ต้องใช้อะไรมากมาย ไม้นี่เราก็รอปลูกรอต้นเต็มสี่ต้นกันเพราะถ้ามาปลูกทีละนิดทีละหน่อย ไม่ได้ นะครับ สร้างบ้าน แบบ โอ้โหแบบแม่ประหยัดเลย ถ้าทุบดีก็ไม่อะไรผมชอบกระจกเยอะๆมันสวยดี นะโอเค มันดูแบบมีแบบความสว่างสวย มองเห็นในบ้านเลย โอเคครับก็ ถือว่านานพอสมควรละ อันนี้แล้วก็ถ่ายแค่นี้นะครับก็คราวนี้สวัสดีครับพาแจ้